สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับสาวจารีวิวนะครับ ตอนนี้อยู่กับตัว SSD Deva ครับของ Deva นะครับอันนี้ก็เป็นรุ่น E 120E 120 จิกนะครับ read และก็ write อยู่ที่ 510 กับ 480 เมกะไบต์ per sec นะครับ ด้านหลังกล่องมีอะไรบ้าง เขาก็บอกเกี่ยวกับโปรไฟล์บริษัทเขาคร่าวๆเนาะ แล้วก็ Support Windows นะครับ 780 นะครับ ด้านหลังมี QR แล้วก็มี QC Pass แปะทั้งสองข้างนะครับ ใครยังไม่ได้แปะติ๊กเกอร์แสดงว่ามีอาการแกะมาแล้ว โอเค นี่เราจะใช้คัตเตอร์ในการแกะนะครับ คัตเตอร์ไม่มี โอเค เรา โอ้ ดูดีมากครับ ร่วงนะ สักครู่นะครับ ขาตั้งกล้องลืมมานะครับ เป็นกล่องแบบนี้เลยนะครับ หรูมาก เปิดออกมานะครับ ก็จะแพ็กเกจ โอ้ สีสวยมากเลยครับ ตัวนี้ประกันก็ซื้อล่าสุดปี 2021 เนาะ นี่เขามีบอกข้างล่างนะครับ แต่ว่า Legendary โอ้โห สุดยอด นี่สินะ SATA ทั่วไปนะครับ บอกสเปคเฉยๆ แล้วก็ serial number นะครับ ประกันก็เคลมกับ Deva ได้เลยครับ น้ำหนักมีน้ำหนักนะ เพราะตัวเคสนี่สวยมากนะ ดูครับ โอ้ย ป๊อปเป็นโลหะ ไม่รู้อลูมิเนียมหรืออะไร น่าจะอลูมิเนียมนะ ดีมากเลย ดูหรูหรา เทียบกับแบรนด์ตลาดแล้ว เรียกว่าสวยครับ สวยอยู่ ไม่รู้ใช้ทนไหม เดี๋ยวผมลองดูก่อน อันนี้ก็จะเป็นชุดอัปเกรดนะครับ ประมาณนี้ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ